อ่ะก็ขอกราบสวัสดีผมอยู่กับเกม Seven Knights ครับวันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะครับในการหาตัวละคร หก ดาวมาอัพ Mix Awaken ซึ่งวิธีเนี่ยก็สำหรับคนที่มีงบเยอะนิดนึงสำหรับงบทอง นะครับ หาตัวละคร Mix สักตัวหนึ่งเนี่ยสกัดเนี่ย คือผมคือไม่ผมอัพไปอัพแล้ว อย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งวิธีเนี่ยคือมันมีอยู่ให้ทำถ้าเกิดทำในช่วงเสาร์อาทิตย์จะดีมาก หนึ่งคือคุณต้องไปฟาร์ม map ห้าทับห้าเพื่อเอาตัวละครหนึ่งดาว สอง หนึ่งสองดาวเนี่ยอัพสามดาว เข้าใจไหมครับถ้าเกิดว่าหมายถึงแบบ ให้เอาตัวละครสองดาวเนี่ย ให้อัพสามดาวให้อัพเป็นสามดาวซึ่งซึ่งวิธีอัพเนี่ยมันมีอยู่แบบฉบับคนแบบขี้เกียจ ก็คือไปที่ map ผจญภัย ที่ วี อาร์ Day แล้วก็แบบที่ห้า กดเข้าไป ให้กดไปที่การตั้งค่าอัตโนมัติไปที่อัปเกรดอัตโนมัติ คุณจะเห็นฟังก์ชันนี้ คือแล้วแต่คุณเลยไอ้นี่ผมมีสี่ดาวอยู่ก็แล้วแต่ว่าคุณจะทำระดับไหนก่อนคือซึ่งคุณนั้นต้องแบบแบ่งก่อนว่าคุณแบบมีทรัพยากร ดาวไหนมากสุดก่อน อย่างเช่นผมมีสี่ดาวเยอะสุด หรือเปล่าเดี๋ยวดูแบบ คือหมายถึงแบบว่า พวกสี่ดาวเงี้ยเออเนี่ยมันเยอะ เออมันไม่เยอะอะ มันค่อนข้างน้อย อย่างเช่นห้าดาวอะไรประมาณเนี้ยแบบเออเราจะอัพทำแบบห้าดาวเงี้ยเรามีห้าดาวเยอะเราก็ ติ๊กไปเลย แต่ว่าห้ามติ๊กแบบอันหน้าสุดเพราะว่ามันจะรวมไปหมดเดี๋ยวมันจะแบบเสียของซึ่งค่อยๆทำวิวัฒนาการเรื่อยๆอย่างเช่นเนี่ยสามดาวก็อัพไปแล้วก็เอาไปผสม พอผสมเสร็จปุ๊บก็สี่ดาวก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วก็ห้าดาว แต่ห้าดาวเนี่ยมันจะไม่นับไม่นับอันหนึ่งดาวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู อย่างเช่นอย่างนี้ อันนี้ฉบับสำหรับคนแบบ อยากทำจริงๆ แต่ว่างบทองอาจจะเปลืองสักหน่อยหนึ่งค่อนข้างขาดทุนนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ ขอโทษครับเสียงเกมดังไป ก็ฟาร์มนี้ไปเลยแจ๊ะ เดี๋ยวมาดูผลกัน ไงมันก็จะได้เด็กด้วยนะฮะ เนี่ยกดผสมหลายตัวปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวละครทั้งหมด พอ พอนี้เสร็จปุ๊บ นี่นะครับก็ได้หกดาวแล้วแล้วก็เอาหกดาวไปอัพหรือว่าจะไปทำบี้ก่อน เดี๋ยวจะไปเอาทำบี้ก่อนอย่างงี้ อย่างงี้ เรียบร้อย แค่นี้ก็ครับ แค่นี้แหละครับ ก็คือเป็นการวิธีอัพแบบรวดเร็ว สกัดผมเต็มแล้ว ผมก็ใช้วิธีนี้โดยมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ที่มันเข้ามาใหม่ ซึ่งวิธีนี้ก็ใช้ได้สำหรับทุกคนนะ หรือว่าขาด ถ้าเกิดขาดทองก็ไม่เป็นไรครับ แมปแปดก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะได้แบบ มันจะปั้นเด็กไม่ทัน มันอาจจะ เสียบี้ ไปเยอะ ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สรุปก็คือก็ทำควรจะทำในวันเสาร์อาทิตย์ซะมากกว่าวันอื่นๆนะครับ ความจริงวันอื่นทำได้ไหม ทำได้ครับ ไปที่แมปสาม สิบสามขีดห้านะครับ ก็ทำได้เช่นกัน ก็คือจะได้มอนสามดาว การันตีเลยสามดาว แล้วคือเอาสามดาว ก็คืออัพสามดาวกันมาเลย แล้วก็เอาสามดาวผสมอย่างนี้ กัน สำหรับคนที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึง ก็คือเอาสองดาว หนึ่ง หนึ่งดาวกับสองดาวเนี่ยที่เราได้ฟาร์มจากเด็กเนี่ย ให้อัพอัตโนมัติเป็นสามดาว ให้อัพสามดาว นะครับ โอ้แหลกเดี๋ยวแป๊บนึง อ่า โอเค ลื่นขึ้นหน่อย ก็คือให้หนึ่งกับสองดาวเนี่ย อัพเป็นสามดาว ก็คือยัดไปเลย อย่างเงี้ย อย่างที่ผมเคย อย่างที่ผมทำเมื่อกี้นี้ อย่างเช่นอันเนี้ย อัพไป อย่างเงี้ย หมายถึงสมมติ นี่คือสมมตินะครับ เนี่ย อัพ อัตโนมัติปุ๊บ มันจะเป็นเนี่ย เหมือนเราสั่งเนี่ย เออ พอได้เสร็จปุ๊บก็ทำไปเรื่อยๆครับแบบนี้ สามดาวก็ค่อยๆตุนไปเรื่อยๆ เอาผสมไปเรื่อยๆ คือเหมือนได้สองต่อ คือได้สี่ดาว ตัวละครสี่ดาวมา แล้วก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ตัวแรหรือตัวใหม่ก็ได้ อย่างเงี้ยครับ เผื่ออย่างเช่นแบบตัวใหม่เข้า อย่างเช่น อารังเงี้ย สมมุติเป็นอารัง หรือไม่ก็พี่เจิด พี่ยักษ์ พี่หมา อา หมาเงี้ย มันก็มีสิทธิ์ที่จะได้เหมือนกัน ก็ถือว่าได้ประโยชน์สองต่อนะครับ ก็ แต่วิธีนี้มีข้อเสียก็คือหนึ่งมันจะเสียเวลานิดหน่อยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ที่มีปัญหาหลักๆก็คือทองนี่แหละ ที่ต้องใช้งบค่อนข้างที่จะเยอะสักหน่อยหนึ่งประมาณสัก สา หนึ่งล้านถึงห้าล้านนะครับ ประมาณหนึ่งล้านถึงห้าล้าน แต่ฟาร์มเรื่อยๆคงไม่เป็นไร นะครับ อาจจะหมุนได้เรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเล่นนะ มึงดูดิ จะแตะสิบล้านละ เอ้ย จะแตะร้อยล้านละ ซึ่งก็ตัวแรก็เนี่ยเต็มเลยครับ เอาไปขายอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่ามอนไม่พอหรือยังไง ก็คือวิธีก็คือหา monster ให้ได้มากที่สุด ก็คือสงครามกิลด์ ก็คือกุญแจ อย่างนี้ ส่วนใหญ่ผมจะเอาจาก สงครามฉีกประสาทอย่างนี้ ปล้นมาให้หมดอย่างนี้ เออ แล้วก็เอากุญแจให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่างเช่นอันนี้ หรือไม่ก็ชื่อเสียง พวกทองนี้อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ ก็ เอ้า ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมมาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย